ฉลองพระองค์เครื่องแบบชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่นพระองค์ไปในการซ่อมยิงปืนและทรงทักทายประชาชนที่รอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับสเสด็จณก,กองบังคับการปราบปรามกรุงเทพมหานครหน่วยปฏิบัติการพิเศษภายใต้ชื่อหนุมานของกองบังคับการปราบปราม เป็นหน่วยกำลังหลักในการตรวจค้นจับกลุมคดีสำคัญรวมทั้งเสรับสนุนภารกิจของหน่วยงานในสังกัดโดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกหลักสูตรต่างๆทั้งในและนอกประเทศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถโดยได้รับการก่อตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2562ตราสัญลักษณ์ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานประดับอยู่บนชุดที่ได้รับ สีของชุดที่หลายคนมองว่ามีสีที่แตกต่างจากหน่วยปฏิบัติการอื่นๆนั้นก็มีที่มาที่ไปโดยสีชุดที่หน่วยอนุมานใส่ปฏิบัติงานเรียกว่าสีวอ l ฟเกซึ่งเป็นสีที่ศึกษามาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษในต่างประเทศว่ามีความเหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจในเขตเมืองแต่ทั้งนี้เนื่องจากการจะเรียกชื่อหน่วยว่า SWAT เป็นชื่อที่เรียกขานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่า,ษตางประเทศ และไม่ใช่ชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของหน่วยจึงเกิดความคิดที่จะหาชื่อที่เหมาะสมของหน่วยนี้รวมถึงต้องมีที่มาที่ไปทําให้เกิดความคิดว่าพระนารายในร่างอีกภาคหนึ่งคือพระรามในเรื่องรามเกียรติมีทหารเอกคู่ใจคือหานุมานผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงส่งคลองแคลวรวดเร็วสามารถสู้รบกับทศกัณฐ์และพวกได้เป็นอย่างดีจึงนำมาตั้งเป็นชื่อของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองปราบ คือหนุมานกองปราบพระทรงเป็นกุลสตรีสีสยามพระทรงงามน้ำใจไม่ถือผิดทรงอ่อนโยนเมื่อภัยมาใกล้ชิดเพราะทรงคิดทุกคนล้วนคนไทยอยากจะหาอิสตรีผู้กล้าหาญยิ้มตอบพานธุรชนอย่างแจ่มใส ทะะทรงเป็นมิ่งขวัญเหนือดวงใจขอเทิดไทยพระองค์ทรงพระเจริญสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุทธาพิมลรักพระบรมราชนีเรารักสมเด็จพระราชนีด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ